เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาดูชุดสีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชุดสีตัวนี้ก็คือชุดสีฟีโน่นะครับ เทาแลมโบครับซับในสีดำ ตามรูปเลย จำนวนชิ้นที่ได้นะครับก็คือจะได้จำนวนครบ10ชิ้นนะครับ10ชิ้นเนี่ยคือได้ครบและทั้งคันเลย ส่วนวัสดุที่ใช้นะครับก็คือจะเป็นพลาสติกเกรด ABS นะครับ เพื่อนดูครับ ABS ครับ งานของ NCA พลาสติก ABS นะครับ ดูอีกชิ้น นี่ครับสีจะออกมุกนะครับ ก็คือทุกรุ่นทุกสีที่ทางร้านทำเนี่ยก็คือจะใส่ กากมุกให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นของ ABS เหมือนกันครับ10ชิ้น บางชิ้นนะครับทางบริษัทของ NCA เองเนี่ย ก็คือจะไม่ได้ ลง ABS ไว้ในพิมพ์นะครับเนี่ยสังเกตคำว่า NCA เห็นไหมครับข้างล่างจะไม่มีคำว่า ABS แต่ว่าพลาสติกเนี่ยเป็นเกรดเดียวกันทั้งหมดนะครับ เป็นเกรด ABS ทั้งหมด เพียงแค่ว่าในแบบพิมพ์เนี้ยไม่ได้สลักไว้คำว่า ABS เท่านั้นเอง พอดีมีลูกค้าหลายคนทักเข้ามาบอกว่าพี่ทำไมของผมมัน ABS ไม่ครบครับไม่ครบทุกชิ้น ก็เลยอธิบายไปประมาณนี้ครับ เพราะว่าทางโรงงานเขาก็ไม่ได้ ทำพิมพ์ไว้ เนี่ยครับ NCA เห็นไหมครับบริษัทเดียวกันชื่อเดียวกัน ให้ดูชิ้นใหญ่ครับ ดูตรงตัดลายนะครับ เส้นคมนะครับเส้นคม พร้อมติดลายสติกเกอร์ครับตามรุ่นเลย ชิ้นใหญ่ ตัวนี้ก็เป็น NCA ครับ ABS ตัวนี้จะเป็นชุดสีฟีโน่ที่เขาจะเรียกว่ารุ่นเกรวมนะครับ เกรวมเห็นไหมครับมันจะต่างกันยังไงมีลูกค้าหลายคนเลยที่สั่งไปบอกว่าพี่ทำไมของผมชิ้นเนี้ย มันประกอบไม่ได้ครับมันเอาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่าตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นเกรวม ก็คือ จะเป็นตามรูปนี้เลยคือรุ่นเกรวม ตรงเนี้ยจะไม่มีเว้า ส่วนลูกค้าที่สั่งไปบอกว่าประกอบไม่ได้ เฉพาะจุดนี้ก็คือลูกค้าจะเป็นของรุ่นเกแยกก็คือเกน้ำมันแยกนะครับ เกน้ำมันแยกก็คือมันจะอยู่ตรงหลังแฮนด์ที่จะเป็นกระเปาะขึ้นมา มันจะต่างกันตรงนี้แหละครับ ตรงนี้จะเป็นเว้าเพื่อจะใส่ไฟหรี่ของรุ่นนั้น ของรุ่นเกแยกนั้นนะครับ ก็เลยใส่ไม่ได้ ลูกค้าสามารถแจ้งก่อนว่าของลูกค้าเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นเกแยกหรือว่าเกรวมทางร้านจะได้เปลี่ยนจุดนี้ให้เฉพาะชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ไม่เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเปลี่ยนอย่างเงี้ยสั่งไปแล้วบอกว่าสั่งผิดและขี้เกียจเปลี่ยนก็คือสามารถใช้ ชิ้นเดิมได้เลยก็คือชิ้นนี้ ชิ้นที่ติดกับรถเนี่ยใช้ได้เลยเพราะว่าทุกส่วน ตรงนี้ก็คือใส่ด้วยกันได้ระหว่าง2รุ่นนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจให้หน่อยนะครับ คือใครมีสีไหนชอบสีไหนก็คือดูใน YouTube ดูใน Facebook ว่าสีนี้ชอบ แคปรูปมาแล้วก็ สั่งที่เราได้เลยเอาแบบสีมาเทียบทำสีทำลายได้ครับ มีทุกรุ่นนะครับทุกสี สามารถเข้ามาดูในเพจได้เลยนะครับเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปครับสวัสดีครับ